เหยื่อแดงอีสานบ้านเฮา ไป กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภสุขคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel สาระดีๆหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์นะครับกับพงเฮานะครับผม
เรรัน channel เย้
มือนี้ครับมาในแนววิถีอีสานอีกคือเก่านะครับ ผมไปกับพรานศักดิ์ครับสิพาพยายามบั้งลันครับ โอ้ย พูดนะ เอ้ย ไงคักเหลียงอุ้ยหุยเลย หาเฮาไปยามสิพาไปยามบั้งลันต่อพี่น้อง บั้งลัน
โอ้ย มีสว่าแล้ว
โอ้หุงข้าวแล้วมาเศร้า แก้หนาวแก้หนาว
ปั๊บผมปะ
ไปมกกบยัง
ก็บ่รู้ว่าจะสิมีบ่มีบ่ถือบ่รู้
หา มาหอดสายแล้วนะครับ โอ้ถ่ายงามไปได้เกี่ยวเขาให้เกี่ยวหญ้า ให้ควายดีปล่อยควายลงดีเลย โอ้เห็นหญ้าแบบนี้ก็ขี้เห็นนะสอนแมงดาตั้งเป็นเล็กน้อยนะพี่น้อง มึงนี่ฮะใส่ใบเก่าหลังเลยครับ
บ่ถือบ่รู้ล่ะ
ถือว่าถือว่าหัว
โอ้คือบ่มี
เบาวิวบ่ครับ
บ่ถือบ่ถือถ้าน้ำ
ก็ถือ
ถ้าน้ำขุ่นนั่นคือบ่ถือ
อืม
ถ้าน้ำใสติ้งแต่ว่ามันไปดูดเหงื่อหมดแล้ว
อ๋อหนักอึ้งตึง
เออมันอันนี้มันบ่
แต่ว่าตัวน้อยก็บ่หนักเลยเนาะ
บ่หนักครับผมนี่ผมที่เขา
ฮะ คือว่า
โอ้ยบ่คือเลย
เป็นกลิ่นเหม็นเลยนะครับไอ อ่า อาหารมัน เนาต้องกินของเน่าเนาะ บ่ถือสองกันแล้วไปต่อฮะ กินเมดแล้วใส่กินเมดแล้วขายพร้อมครับ ไปฮะ
ทางรถถีบได้
คือว่า อ๋อมี
ต้องใส่
อันไหนถือว่าถือนะครับถ้ามันตัวหน่อยนะครับพานสาบอกว่ามันเที่ออกนี่รู้เลยหน้ามันนี่ใสนะครับ น้ำคุณบ่ถือน้ำใสมันกินนะครับ ไปเฮา เศร้าๆอากาศหนาวๆครับสิบกองศา ยามบั้งลัน นะครับ พิธีสารบ้านเฮา
นี่ถือว่าตัวบ่ดอก
ไม่ถือบ่มือนี่
มันฤดูนี่มันคนหาใส่ดูแล้ว
เออ กล้องอีกหนึ่งแบตเบิดได้พี่น้อง ใส่เยอะมือ มาอันนี้ถือครับ เปลี่ยนกล้องไม่ชัดวะเนาะวันนี้เนาะเอาไปมึงอันไม่นี่ถือ ถือแล้วหลังนึงละเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าเพียงไหน อืม ได้กิน ไหนล่ะ จำหมองไม่ได้ครับ ฮะ เออตึงตึงห้าม เออคือคือคือ เอาเอาไปรุ่นต่อ
เออเนียน
แง่นั่น
เออ นั่นน่ะ
นั่นสวยครับอ่ะสองหลังแล้วไปเอา ไปต่อ แต่อีกสามสี่หลังพอดีเนาะ โอ้มันถึงต่อกันเลยเว้ยทางนี่
มันมีใครฟังวะ
มันมีเป็น นี่เว้ยโอ้ ฮะ ตึงๆวะ
มีตู้บ่ไง
นี่ถูบ่ใหญ่ครับ ถือคือกัน โอ้สามหลังแล้วได้กินแท้ฮะ
เจ้าตู้บ่ไง
แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ว่าซั่น
บังสองบัง
อืม
วันนี้บ่คือ
อันนี้บ่คือ
นั่นไปรวม
เบาอยู่
เออ เดี๋ยวลังที เดี๋ยวบังนึง
รุ่นหลังสุดท้ายครับ ได้เอ็กซี่หลังโอเคแล้วเนาะซี
ต้องเขียนหลังบังนิดนึงหนังนะแต่ถึงสองตัวสามตัวกับนี้
เออ
จะถือดอก เออมีมี
ฮะ
โอ้ มีกี่ต้องกี่วะ บ่คือ
บอกคือ
ไปสามที่สามตัวอยู่ดอก
ฮะ เดี๋ยวไปรุ่นกันฮะ อีกจักสามสี่อันอยู่หรอครับ เดี๋ยวไปรุ่นกัน อยู่กระท่อมฮะ เถียงหน้า มาหอด เถียงหน้า บ้านสักแล้วครับ เดี๋ยวมารุ่นกัน ว่าได้ยักหลัง สามสี่หลังนั่นแหละได้แต่ว่ามันสิได้ยักตัว ตอนเอ่อใส่ผม บ่ได้มานะครับมาบ่ท่านนะครับก็เลยมามึงตอนยามครับตอนนี้แหละชมผลงานนี่แหละมาโดยนี่วิบากครับวิบาก เรดบู เจอาแปง อ่ะไปรุ่นกันวันนี้
เอาผักเก่าเลยบ่
อันนี้ พานศักยามบังลั่นมาแล้วครับบัดนี้บัดนี้สิมาโชว์ผลงานอันนี้ม้วนถือนะครับเสียน ถือถือสิเอาโชว์ผลงาน
ที่ออก
โชว์ผลงานโชว์ผลงาน นี่ไหลครับไหล พอตอนหวนโอ้สิได้ซื้อปลาไหลไปต้มกินอยู่หม่องเฮ็ดงานน่ะนี่
ว่า
อ่ะ
ตัวที่สองมาที่สองกัน
อันที่สอง โอ้ โอ้ มีตัวใหญ่ มาทานครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยฝีมือครับพานศักดิ์กับบ่บ่ได้ทายตอนใส่เสียว่าท่านครับ เอ้าเอาชมผลงานเลย ฮะ นี่ตัวน้อย นี่ตัวน้อยนี่ตัวน้อยครบแล้ว
ที่บ้างสี่ซ้ำนี่แหละ
สี่บังโอ้โอเคครับ
ตัวมันก็บนนี่นี่แหละตัวแค่นี้แหละ
เออซื้อตัวหนึ่งซื้อตัวหนึ่งเอาไปต้มของแห่งงานนี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวยักบาท
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิส่ง
เอาไปต้มเลย
บ่ได้ซื้อซื้อเดี๋ยวสิ
เอาไปสองตัวตัวไหนกับตัวนี้
เออใส่ถุง
นี่ไม่ต้องไม่ต้องซื้อดอก
อ่าบัดนี้ โอเคครับสิ ซื้อพานสักแล้วเอาไปกินมานี่
ที่บ้าง บ่ถือหลาย
อ่าใครอยากสั่ง
หุ่นนี่
อุดหนุนแนวใดบ่อื่นเด้อครับเดี๋ยว
นี่ก็มี
อันนั้นก็มีเด้ นกเขาขันนกเขาขันอันนี้ไม่ยังเนี่ย
ปลาไหลกัน
อะไรก็หลายเด้อ โอ้อันนี้ทายบ่ทันอันหมู่นี่ทายบ่ทันโอ้นี่ปลาไหลน้อยยุ่มมันเป็นหม่องเลยเนาะตัวน้อยตัวใหญ่
นี่แหละ
โอเค อืม หลายหลาย อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปนะครับก็อย่าลืม กดติดตามกดแชร์กดไลค์ Subscribe นะครับนะครับกดกระดิ่งติดตาม
ปลาไหล
เพื่อไว้พลาดคลิปดีๆของเรรัน channel สาระดีๆหลากหลายแนว หลากหลายสไตล์นะครับ
งู
สำหรับนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวีดัสสวัสดีนะครับบ๊ายบายพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
รีโตด รีรีโตด
เออ วิถีอีสานเฮา
กินไปจังซี่ล่ะ
อืม
เราบ่ได้เอาสารเลยจับเอา
อัน โตโตถ้าเฮาใส่บังลั่นนี่มันสิงามมันบ่คือเฮาไปแทงเอาครับเนี่ยมันอีก
มึงมึงโตมันเอา เออ แท่งก็บ่ใส่เบ็ดบ่คือกัน
อืมบ่คือกันอันนี้มันสิมันอีก
มัน สดทุกอย่างโตปลา
เออ มันสมบูรณ์ โต โอ้ย พูดนะ เอ้ย ใหญ่คักเหลียงอุ้ยหุยเลย
มีตัวน้อยเนาะมันน้อย
นี่ตัวน้อยนี่ตัวน้อย
ตัวน้อยถ้าถ้าต้มดีๆ
สองสามตัวไปเก็บเอา ใส่ถุงไหมเนาะมันเนี่ย